ตาย
เอ้ย
นัวจัด โอ้ย
ตัว
เฮ้ย
อะไรอะไร
เฮียข้างๆมาข้างเข้า
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเจ็บ
เฮียกูไม่มีปืนโหย
เกิดไหมเกิดอะไรนะ
ติดบิว
เฮ้ยคนคนคนเหรอ
คนนะคนนะเนี่ยเดินเดินข้างหน้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยข้างหน้า
ระวังนะมันมีหลายตัวนะ
คือ
อุ้ยเยอะเยอะผม
ไปดึง
มาสามสี่ตัว
บอลเรา
โอ้ยแหลมบอลแล้วมาอยู่บอลนี่ได้นะ
ใครเขียนชอบอ่ะ
อุ้ยเฮียตั้งวอลผิดทาง
ไปหนึ่งไปหนึ่ง เบียนเบียนไปหนึ่ง
ตายหนึ่ง
สวย
เฮ้ยเฮ้ยมีมีตัววิ่งมาทางนั้นนะทิศเอสอะทิศเอสอะไม่เห็นแล้ว
มีอีกวะ
ไม่รู้น้องก็ยังโดนไปสามนัด
เฮ้ยข้างหน้ากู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 มา
ขอปั๊มก่อนขอปั๊มก่อนขอปั๊มก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาก่อนมามาระวังมาระวัง
หน้าหน้าผมมีบ้านปูนบ้านปูนมันวิ่งหนีอยู่
ตรงเนี้ยเหรอ
ของ
มองยากว่ะ
บ้านนี้บ้านนี้
เฮ้ยเสียงตีนใครวะ
แกมันยิงหัวแล้วเนี่ยมันยิงหัวแล้วเนี่ย เก็บปืนแล้วเมื่อกี้ป่ะ
อ๋อลีโอ ไอเราก็ย่อตั้ง
มันออกไปทางขวา
ตายตายตาย
ลองเพื่อนมาซ้อนนะ
เฮ้ยบ้านปูนเสียงคนเหรอหรือ
แตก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 
สวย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 ไอ้ที่มันแอบอยู่
เ
เจอเจอนี่ขวาขวาขวา เข้าหัวเข้าหัว
หลังมีหลังมีหลังบนบนมี
บ้านบ้านบ้านบนบ้านบน
เฮ้ยบนบนนี่บนหินเลยบนหินเลย
บ้านข้างบนบ้านข้างบน
ได้มาลงได้เพื่อน
โอ้กูโดนยิงกูโดนยิง
มาอยู่หลังหินตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ้อมอ้อมกำแพงมาได้ปะ อ้อมกำแพงมาทางซ้ายอ่ะ
โอ้ยชีต
บนบ้านเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เล่นยากเลยพวกเราเสียเปรียบมาก
เฮ้ย
ตาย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 
ได้
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
มันวิ่งไปเติมตัวนึง
ทิศไหนวะ
ตาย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  เติมตายตัวเติมตาย
ใครอ่ะมันยิงใครอ่ะ
บนตึก
เลือดไหลวะ
เข้าหัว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  เข้าหัว
มามามา
ตาย กี่มีปืนยัง
มีอะไร
เฮ้ยใครยิงวะ
ไปตายตายตาย
โอ้ย อยู่ใกล้เลยดีกว่า
กูมุฟนะกูมุฟนะเฮียมาเลยบ้านไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยเฮีย
เดี๋ยวเลย
มันมีที่แอบนะ
เฮ้ยโดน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  โดนโดนโดน
อ๋อข้างบนมันมีที่แอบไอ้เฮีย มันก็เฟี้ยวดิสัส
มาขึ้นมาได้
ใครมีหมวกบ้างหมวกไอ้เหี้ยนี่ได้ได้ได้
เฮ้ยมีตัววิ่งมาข้างล่าง
ไม่ไม่ตีมันเจ็บนะแต่แบบ
โดนโดนหัวตัวตัว
ว่าเซตมึงน่าจะโดนเยอะแล้วป่ะทำแบบนี้
เฮ้ยมีตัววิ่งตัววิ่ง
ไปกูถึงทางเตียง
ไม่โดนไม่โดน
ตายตายตัวปลาเปิดตาย
ปีแล้วไม่ต้องซื้อเลย
อยากได้ เอ ดับเบิลยู
เออได้ทีมาเมื่อกี้